โอ้เย็ดเคได้มาแล้วโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะเสียงแม่งดังไปไหนวะโอ้โหเย็ดเค โอ้โหได้กรอบรูปมาด้วยไหนวะ นี่โอ้โห เย็ดเค อุลตร้าแมน นี่ เซเว่นสูตร เย็ดเค มุโรโมชิดันโอ้โห เย็ดเคว่ากว่าจะได้มาแม่งคนอื่นเขารีวิวไปกันตั้งนานเลยชิบหายไหนๆ ก็ได้ skin มาแล้วผมก็ได้ทำการไปฝึกฟอร์เรนมา ไปฝึกฟอร์เรนมานานมากเลยนะวันนี้ก็จะได้โชว์ศักยภาพสักทีผมจะมาเล่นกับคนจริงๆให้ดู นี่เข้ามาในเกมแล้วแต่มันแหลกจังวะโอเคโหกูบอกเลยว่ากูเป็นคนที่ไม่ชอบเกมแนว MOBA นี่โอเคเราต้องฟาร์มป่าใช่ไหมเพื่อนเพื่อนไปกันก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเรียกเพื่อนเลยเรียก bot ดีกว่ามาแล้วมา เข้ามาฟาร์มป่าดูซิ bot กูจะชนะไหมโอเคฟาร์มไป ฟาร์มไปนั่นแหละ โอเค แม่ เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ข้างหน้ามาสิมึง มาสิมา ไปไหนมานี่เฮ้ย วันเดอร์วูแมนลาดกู ถ้าถึงน้อยกูคิวได้วะโอเคฟันด้วยฟันโอเค ไปฟาร์มมันต่อนี่ buff แดง buff แดง เยี่ย ได้แล้วหนึ่งตัวหวัดดีชาวโลก หวัดดี โอ้ยมันปล่อย skill เฮ้ยใครทักมาวะ นี่ใช่ไหมอุลตร้าแมนไม่ใช่ดิไอ้นี่ใช่ไหมม็อบตัวใหม่เนี่ย เขาเรียกว่าฟาร์มไม่ใช่เหรอตัวฟาร์ม เอ๊ะฟัน นี่ เย็ดเคมันเป็นสัตว์ประหลาดในเนื้อเรื่องมันอะ ไม่รู้มันกันตัวอะไรเพราะกูไม่ได้สมัคร Netflix ดูมาแล้ววีโร่วีโร่วีโร่ เสร็จกูแน่เอามันมีสองชีวิตเนี่ยกูลืมสองชีวิตแล้วมันหนักหัวมึงเหรอ มันชื่อตัวอะไรวะตัวนี้ ช่างแม่งแต่กูจะฆ่ามึงอะนี่ easy ว่ะมัน easy แล้วไม่ใช่เหรอวะเพราะมันเป็น bot เนี่ยกูไปเล่นกับคนจริงๆกูก็ตายดีมาแล้วโจทย์เก่า นี่ นู่นข้างล่างข้างล่างข้างล่างเย้ จบป้อมเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ย วันเดอร์โอ้ยกูตีโดนไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหกูบ้ามากเอ้ยนี่ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยจะตาย แหมไม่ได้การละไอตัวนั้นมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยไปแก้แค้นลีเลน่าเดี๋ยวมึงเจอกูมาแล้วเพื่อนฝูง เย่า มาแล้วเอ้ากูติดอะไรเนี่ย โอ้ยกูเคยยิง skill โดนไหมเนี่ย เออ สู้มันเพื่อนสู้มันสู้มัน โอ้ฝั่งนี้โอ้มันจะตายแล้วแม็กให้ห่าไปเลยมูโรโมชิดันไปเลยเอ้ยเราต้องฟาร์มไม่ใช่เหรอวะ ลืมได้ไง เกมนี้ฟาร์มสูงสุดกี่ตัว ตั้งแต่มันอัปเดตมานี่แทบจะไม่ได้เล่นเลยพออุลตร้าแมนมาก็ค่อยมาเล่น ไปเลยเอ้ย นี่ โอ้เย็ดเคมันเป็นบอทเนาะจะให้ทำไงอ่ะแป๊บนึงมังกรอยู่ข้างล่างไหมเดี๋ยวไปเอามังกรก่อน บวกกับมังกร มาแล้ว จะตายจะตาย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยลีเดน่ามันจะตายแล้ว เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งหนีไปไม่ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นละโอ้ เอาคุยเดี๋ยวโดนขี้ป่าที่ตายกูหาย เอาเลย เอาป้อมกูโดนพังเหรอ เฮ้ยโอ้ ไอ้ห่าป้อมกูต่อยซะ อีเวน โอ้ยคลิป อย่าหนีโอ้ ไปละตรงนั้นบวกกันนูเนียมากถ้าเล่นแล้วดูขัดใจยังไงขออภัยด้วยเพราะว่า กูเป็นคนที่เล่น MOBA เกม MOBA ไม่ค่อยเก่งไงแต่ที่มาเล่นนี่เพราะว่าอุลตร้าแมนล้วนๆนะนี่ ตายไซเวนนี่ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวป้อมกู ตายมันโอ้ เลิกฮิวได้ไหม เลิกมีสองชีวิตได้ไหม แล้วมันไปแล้วด้วย ไม่เป็นไรเอาไอ้นี่ก็ได้วะ ไปใส่วะ นั่นไง เดี๋ยวอ้อมกัน จะไปไหน แกไม่มีทางหนีรอดจากมูโรโมชิดันได้ไอ้โง่ เอ้ามันเข้าไปแล้ว โอ้ไม่รอแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันก็เลิกตีป้อมกูสักพักหน่อยไม่ได้หรือไง เอาดิเอาดิมึง เอาดิ เอาดิ เฮ้ยคลิปโอ้โหเพียบเลยตรงนั้น เอา ไอ้นี่นี่เอ้ย เลิกตีป้อมกูสัก 2-3 นาทีได้ไหม แล้วมาบวกกับกู เฮ้ยกูเข้าไป เรียบร้อยมึงโหกูบวกกับ Dark Slayer บวกคนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เออบวกความมันโอ้ยเฮ้ยกูจะตาย บวกคนเดียวไม่ไหววะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้โอ้โอ้มันจะตายแล้วอ่ะดู มันยังอยู่ต้องเนี่ยแทบเท้ามัน เอาแม็ก
Hello there.
เฮ้ยเดี๋ยวป้อมกูจะไปแล้ว เอ้ยป้อมกู อ๋อกูไม่ได้ซื้อของมาแล้ว รีบเดหน้ามึงมึงนะมึง มึงนะมึง อย่างนี้เห็นวันเดอร์วูแมนนี่ไง ตายซะ อย่า ทำอย่างนั้นได้อย่างไร เฮ้ยเดี๋ยวป้อมกู ชิบหายละ คิดจะบวกกูเหรอไม่มีทาง เรียบร้อยมึงรีบจบป้อมมาดีกว่าวะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวกูอายแพ้บอทเข้าไปเลยเจ้าคลิปโง่โอเค นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอฟาร์มก่อน เดี๋ยวซุ่มก่อน อำนาจพังตัว แล้วก็บุกไปเลย ยิงปิ้ว ยิงไป นี่ตายซะอีเวน ใกล้แล้ว ใกล้จะชนะมันแล้วอีเวน เว้ย นอโอเคเข้าไปเลย เร็วไอ้รถถังโง่ มาเสริมมาเสริม ไม่อยากรีบจบเกมอ่ะไม่อยากรีบจบเกมเลยแม่งตึกแป๊บนึงนะก่อนจะจบเกมเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยป้อมจะแตกแล้วแป๊บนึงขอกลับไปก่อน นี่ หาข้ออ้างอ่ะไม่อยากจบเกมไวๆเฮ้ยเอาแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วนี่ ตายไส้เว้น มึงก็อีกตัวหนึ่งตายไปก็ดีแล้วของครบหรือยังวะ เย็ดแค่เดี๋ยวเอาใครก่อนดีวะระหว่างดาร์กกับไอ้ข้างล่างเอาข้างล่างก่อนดีกว่ามาสิมึง มาเลยคุยให้มันเริ่มถึกขึ้นแล้ว ตายซะเอี้ย โอเค มาบวกกับ เอ้ย ตะกี้มันไม่ค่อยเข้าเลยมันต้องเป็นแบบกำลังเสริมมันต้องเป็นทีมเวิร์ก ต้องเป็นทีมเวิร์กว่ะแต่กูมาบวกคนเดียว โอ้ยกูจะตาย จะตายมันอีกแล้วเหรอ รีบกดรัวๆกดดูเดี๋ยวเอ้ยกูมีกระต่ายเกิดนี่ว่ะนี่เสร็จกูแน่มึง เฮ้เฮ้แม็กมาช่วยกูหน่อยก็ได้ เฮ้ยอย่าตายโอเค เอ้ากูกดผิดกูไปกดเซงมาก่อน มันนี่จะไปไหน ไปไหนมึง จะบวกกูได้เหรอ กูถึกนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไอ้นี่กันเฮ้ย มังกรกูสาได้อีเวน เว้ย มึงจะตีได้กูตายไปสองรอบอีเวน ไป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  ลุยไปเลยเพื่อนนี่ตาเซเว่นตัวกูเป็นสีฟ้าวิโลโอ้มึงกลับมาทำไมมึงก็มามึงก็ตายอ่ะมึงจะกลับมาทำไม จะกลับมาทำไมมึงมีสองชีวิตแล้วเรื่องของมึง ไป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  ว่ากูเข้าไปตีได้ไหมเข้าไปตีเลยได้ไหม ตีป้อมอ่ะเออ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีทางหรอกที่มึงจะรอดไปจากกูเออ มีก็โอ้โหมันมีตายเกิดได้วะเออ ตายไปซะ มีสองชีวิตก็เรื่องของเอง เอ้ยย่า เดี๋ยวรีบไปเคลียร์คลิปตรงนั้นกันเฮ้ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวป้อมมันเหลือแค่นั้นยังทำไม่แตกเหรอไอ้คลิปเข้าไปแล้ว <laughs> แม่งคลิปเข้าไปตัวเดียว <laughs> มีรถถังด้วยนะมึง <laughs> แล้วดูอู่หูฉาก โอ้โห โอ้ เย็ดเข้ สาม <laughs> ตายสามค่า20พระเจ้าโอเคท่านผู้ชมคือผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกม MOBA แล้วก็เล่นกากด้วยนะคือที่มาเล่นบอทอย่างนี้คือกูกลัวว่ากูเล่นแล้วกูจะอายแล้วถ้าสมมุติคลิปนี้นะได้ยอดไลค์ที่เรียกได้ว่าดีแล้วก็ยอดวิวดีนะผมอาจจะไปเล่นกับคนอื่นด้วยก็ได้นะโอเค กูเพิ่งตื่นไปกินข้าวมั้ง แล้วเจอกันท่านผู้ชม